Oh nama kau kontol anjing. Diem kau kontol. Turun dulu Brumisto anjing, rumah Venom.
Tolong tanyakan pada Tuhanmu, apakah kamu akan tusun di Dobro Mesto?
Gak usah bacot bang, anjing kau.
Bacot, anjing, bacot.
คือคนที่มาแบบนี้นี่เขาคุยอะไรกันวะ ตายเลย
ข้างล่างข้างล่าง
มาร์คไปทะลุเป้าเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ใช่ระเบิด
มันคืออะไรประทัดยักษ์
เสียงกระสุนผ่านหูมาไงเฮ้ยเอ้าผมจัด
นี่เลย
ใช่ใช่เพื่อนมันมันมาแล้วยกตี้เลยมากันครบเลย
โอ้
เพื่อนโอ้
มันยังเห็นอีก
โลโล คนมาชาร์จแล้ว
ระบบสามลูกกระสุนเขียวอะไรมีครบหมดเลย
แม่ก้อนหิน
หรือไม่ก็ตรงกำแพง
ข้างในวิ่งมาแล้ว
โนวิ่งอยู่ตรงขอนไม้อะนั่นแหละ
สองเลยสองเลยสองตัวสองตัว
จะเลือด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 เลือด
ไม่น่าจะทัน
แอนอยู่ไหนวะเออข้างหน้า
สวย
มีอะไรตะกีตะกากตะกุกตะกิกกักตรง ไม้ลงแมว
คนอยู่กลางแจ้งเลย
มันมันเหมือนมันจะไปเอาแฟร์กันพันแน่
ลาดให้หมดลาดให้หมด
หนึ่งตัว
เ
ฮ้ยเราตกใจหมดเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
บวกไม่ทันน้องเลย
ข้างหน้ามีคน
ข้างหน้าข้างหน้ารถรถพับอยู่ยิงเลยยิงเลย
แจก
รถมาใหม่
เอ้าเฮ้ย
อุ้ยระเบิด
รถระเบิด
โอ้โหรถจะระเบิดจบแล้วกู
Thank you.
เป็นลมเป็นลมไม่
ยืนโค้งไม่ไง
ยืนบังยืนบังไง
ยืนบังกระสุนให้
อะไร
เออประมาณนั้น
มิกาเซ่
พีชีพ
เครื่องบินจะตกอ่ะเราก็ขับเครื่องบินชนเรือรบอ่ะเมื่อกี้
เกาะแดงแป๋เลย
มัวหมองมาก
เขามีแต่แดงแป๊ดกับแดงแจ๋
แอดแกแจ๋รวมกันเป็นแป๋
น่าจะ ใช้ไม่ได้นะพี่มีเกาะมีหมวกสามใบนี้นะ เฮ้ยอยู่ในบ้านพี่
เฮ้ย หลังหลัง
หลังด้วยเหรอ
มันวางยาไว้
ในบ้านมีตัวหนึ่ง
กดไม่ลงโอเคกดลง
อันเจ็บ
เต็มที่เลยเรามีสเปกสามที
เอาเลยทีมสู้มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอดับ
โดน
ปุ้งเดียว
ยิงกูเลย
เอ ดับเบิลยู ยิง
ปุ้งเดียว
ตุ้งเดียวน็อก
เฮ้ย มึงเกินไป
โอ้โห
ตุ้งเดียว
ผู้หญิงเก่ง
เพื่อนบอกกูเห็นแล้วเพื่อนเห็นว่ามึงคงไม่รอดกูเอาเองก็ได้
บอดยิงกัน
อุ้ย
เบียร์ข้างหลังเบียร์
โอเคพี่มาแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันยิงรัวได้ด้วยวะ
เดียว
เอาทำอะไร ไปทำอะไรบนนั้น มามา มาขับ มาขับรถหน่อย โอเค อืมเพื่อนโดน
เอา เพื่อนโดน
เอา
โดนอีกพี่ นอนอยู่
เหมือนมันคลานมาเอารถมานี่หว่า เวรละ อย่าเพิ่ง มองไม่เห็นนะ
เด็กข้างบ้านพี่หมอ
อ๋อเด็กข้างบ้านมา stream ด้วยเงี้ยเหรอ
สาวเล่นด้วยนี่
แล้วแต่ มึงไปหลับไปนอนก็ได้นะ
สาวเล่นด้วยแล้วดีหน่อยอาทิตย์แล้วกูไม่เปิดไมค์พูดเลยเห็นมีปัญหา อ้าวเกมเองซะงั้น
นี่มันตี้ป่วนอะไรวะเนี่ย
เป็นไรเรามีพยานหลักฐาน
ตี้ป่วนครับคนรั่วครับใช่ครับตีนี้เลยครับ สกูปี้ไอไปแล้ว
สะพานเด้อ
เฮ้ย มันเห็นว่ะ
สะพานนะ ยี่แพ้
ยิงล่อยิงล่อ ว้า
ดาว
ว้า
เอาสั่นแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเร็ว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 
มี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 ตัวมีตัวมีตัว โหฝั่งนี้ก็มีว่ะ มันเข้าไปละเข้าไปฝั่งนี้ละ
เฮ้ยระเบิดมา โอ้ยทาง
หมดหมดหมดดึงรีบดึงรีบดึง อ้าววงบีบที่คุณอ้าวใครลั่นนะ
กูลั่น
นั่นไง
โอ้ยนั่นไง
ไง
โดนไหม
ลั่นไปหามัน
โดน โดนด้วย โอ้ย
เดี๋ยวจะน็อกหนีก่อน
มีฝั่งแบบมีตัว
ทำไงดี
ตรงไหนวะ
พี่หมอไหวไหมให้พี่ช่วยไหม
เมื่อกี้
ตัวนึงวิ่งเข้าบ้านที่มา
ปัญหาพี่หมอยิงตัวไหนน็อกแล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ที่เรา
เฮ้ย กูเป็นเทพเจ้าปาด
โอ้เพื่อนคุณหล่อว่ะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ปะตัวเดียว
นั่งตรงซุ้มไม้อะ เยี่ยม
โอเค
ยิงแบบลุมโซม
ลุมโทมไปเลยพี่
<laughs>
ลุมโทม ลุม
ยิงแบบลุมโซม
โทม ลุมโทม ลมซุม เอ้ยลุมโทมเอ้ย ถูกแล้ว
เออ
อย่างอีก <laughs>
นี่
ลุมโทม
ยิงแบบลุมโซม